เสื้อแต่งงานใหม่บ่
เสื้อปัก
ให้ผู้สาวเขาไว้เด้ เย็บให้
เย็บลายเนาะ
เย็บลาย เย็บกระดุมให้
ลายบัวไทย
ลาย
แบบงามเด้
เป็นได
เห็นเขาเห็น ไปงานแต่งหลานอยู่เขา
ปักบ่
พากันใส่เสื้อตัด เอ้า งาม เขาใส่เสื้อตัดงานชุดงานที่เป็นงานแต่งเลยได้
ข้อยละว่า
งามเลย
ลืมเจ้าแล้วได้ เพิ่นบ่ลืมเนาะ
ตา ตาไปว่างบ่เพิ่นว่า
เขาปักก็เดี๋ยวเขาปัก
สิไปไสล่ะ
เขาปักละแพง
สิพาไปหากินแต่งตัวเด้อ คราวเดียวเพิ่นว่า
เจ้ายังไคกว่าข่อยอยู่ เจ้ายังมีกึ๋นกว่าข่อยอยู่ ข่อยนี่คันบ่ซึ่งหน้าแล้วบ่ได้มานำเจ้า
มาสู้ มาสู้บ่ฮ้องบ่
ของเจ้าละคนวีเนาะ เว้าแปลกแท้
คันบ่ซึ่งหน้าแล้ว ห่วย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะบ่มาเบิ่ง
นะ มึงสิชวนกูหรือบ่ชวน ตะเวทตะเวทป้าบ่ บ่มีหมู่มีฝูงดอกว่ะ
เดี๋ยวอมหอนบ่ได้
เอาหอนมาอยู่เอาเด้อ
ว่าสิเก็บขี้หินนะ
มีแต่ก้อนหิน
มีก้อนหินเลย
ไปไป จะไปแล้วไปว่ะ ห่วยไปแล้วเฮ้ย
ไปขออนุญาตเมียอยู่เลย
พอดีเมียว่า ข้อยจะไปหากินนำหมู่เด้อ เออ ไปโลดแล้วว่ะ
บ่ขอเมียอีเนาะ
บ่แล้วลูกชายเพิ่นจะเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังน่ะนะ
บอกกล่าวเมียอีกได้
ย่านไป
โอ้ย ฟังเถื่อคุณประหลัดบ่ได้
มา กินข้าวอยู่ป่าได้นี่ กับนายสว่าง นายสว่างก็นั่งตากแดด เหื่อย่อยเข้ามาปับๆ อยู่
ไม่ชน
ไม่ชน
บ่ได้กินแต่เหิง
บ่ชนแล้วครับผู้ กอดบักกัน
เครื่องผ้ากัน
40 ดีกรีของวาย
จะอ่อนพุ่นแหละ จะอ่อนหำหมดแดงหางนี่แหละ มือนี่แบะเลยเครื่องมาบ่มาเอาหญ้านี่
ห่วย ตัดฮอนไม่ยุงกับเจ้าพุ่นเลย
นี่ฮอนนี่นะ ฮอนเมื่อไว้
ฮอนน้าไม่ทางไทยเลย
ครับ ครับ เท่านั้น
คือคุยคักแท้เอา
มันแซ่บ แจ่วการสิน
<laughs>
แซ่บนะ
บอก
กาดสุภาพเนาะ สุภาพมาได้ โอ้ย หักหมอแล้วฮะ บ่ล้วนนะ บ่ล้วนของกินนะหมอนั่นนะ
เงืดแล้วขึ้นเอากา
เออ
เอ้า ผมถามเบิดแล้วบ่
เห็นมันอยู่ถ่ายลงอยู่ ก็ขึ้นได้ละเองว่ะ ไปจะแวดผู้ใด ขึ้นเอามันนะครู
มันก็มันอยู่กับมันนั่นแหละ
อย่ามาไผนะ เขายังอยู่พี่ พี่ เต็มพี่
ยังพี่ เขา บ่ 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 ไม่ต้องเอามาหรอก
กินข้าวบ่เบิดเมียให้ได้เจ้า
เข้าลายได้แล้ว
ตาตัวนี้โซดาวะ มีอยู่ลาวะ
หากินกวนหนูเลยหัวหน้า จับมือชวนหน่อยเด้อ
ครับ ครับ บ่ยาก
เดือนมืดๆ เจ้าก่อน
คั่วบางกันนะเฮ้ย
อย่าไปไว้ใจเด้อนำเจ้านาย
ฮะ
อย่าไปไว้ใจนำเจ้านาย
สิจับเอาบ่
บ่แม่น คุ้มดีคุ้มร้าย
แบบนี้
ชวน ชวนไปลูกเดียว
บ่ เราชวนอยู่ได้มื้อนั้น พอดีเอาลาปลาขาหมู
บ่อยากเล่นเนื้อ
โอ้ย อยากไปพุ้นแล้ว มาเองเพิ่นเมาแน่ ทหารพรานพลัด เพราะว่า มายามมื้อเช้าผมมาเว้าอ้างเฮา หนูถอยเนาะ ไข่มันอยู่
มื้อเขามานี่ก็ขี่รถเขาไปหาเพิ่นน่ะ เอาปืนมาเบิ่งแน่ คันอยากได้อีกเอาอีกแน่ เอานี่ว่ะ ป้าเป็นตำรวจว่ะ เป็นฮอดพ่อตำรวจ
เฮ็ดกะเด้กะเด้ไปบ่หั่นน่ะ
ว่าผมก็สะพายไปนี่แหละ หมอแบดจึงหัวสิไปหยัง ไปยิงหนูก็จะไป ไปนำบ่เจ้าของ ผมมักแท้เด้ว่ะ
ให้แต่ตัวปลาขาวๆ ผมไปใส่ ผมถิ่มใส่
เชื่อเลย
เช้ามาไปขอโทษในโรงพักเด้
บ่ เห็นเนาะ
บ่ ขอโทษ ขอโทษเรื่องหยัง ไปอายผมว่าตั้งด่านบ่มีฟงมีไฟ เกิดว่าเขาขี่รถไทบ้านสวนมาเฮ็ดจั่งใด
แม่น